ดวง random นะคะกำลังจะมีคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณไปดูกันว่า ลักษณะเขาเป็นแบบไหนนะคะ กดห้าปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย เขาจะเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณอะตัวคุณอาจจะยังไม่รู้สึกว่าอยากจะมีความรักครั้งใหม่ เพราะว่าอาจจะเพิ่งอม ไม่ได้ดั่งใจกับคนเก่ามาหรืออะไรก็แล้วแต่อยากพักเบรกแต่เชื่อเถอะคุณจะพักเบรกอยู่ได้ไม่นาน เพราะอะไรเพราะว่ามันจะมีทั้งโอกาสในเรื่องงานที่เข้ามาใหม่ ๆ รวมทั้งคนใหม่ ๆ จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณอาจจะมีวัยที่แตกต่างจากคุณ ไม่มากกว่าก็น้อยกว่า แต่มีความน่ารัก อยากที่จะยื่นมอบความรักที่ดีๆ ให้กับคุณน่ะ เขาเป็นคนที่จิตใจดีนะ แล้วก็น่ารัก คุณอยู่ด้วยคุณจะไม่รู้สึกเบื่อ และบางครั้งเวลาที่คุณมีความรู้สึก เบื่อเซ็งหรือว่าต้องการเอาแต่ใจอะไรก็แล้วแต่คนคนนี้เขาจะคอยหยิบยื่นสิ่งที่ดีๆให้กับคุณ หรือคอยทำให้คุณอะอารมณ์ดีขึ้น อืม คุณกับเขาอะน่าจะได้เจอกันในสถานที่ห่างไกล หรือเขามาเจอคุณก็ได้ ก่อนหน้านั้นเขาก็ไม่เคยที่จะคิดเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ เพราะเขาอาจที่จะ มุ่งมั่นในการที่สร้างอนาคต แต่ตอนนี้อนาคตของเขามันดีอยู่แล้ว เขาน่าจะอยู่ไกลจากคุณ แต่รู้ได้เลยว่าเขาแอบมองคุณอยู่ และเขาก็มีความพยายามว่าเขาจะต้องเข้ามาในชีวิตของคุณให้ได้ เข้ามา ในลักษณะที่ว่าสานสัมพันธ์เรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็มีความพยายาม จะไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ แล้วพร้อมที่จะสานแบบ ให้ความชัดเจนได้ในอนาคตน่ะ จาก Page of Cup มาเป็น Knight of Cup แล้วก็มาเป็น King of Cup นั่นคือจะไม่หยุด จะไม่หยุดจะไม่ละวางมือเลย ถึงแม้ว่าเขาจะมาช้านะ แต่คนคนนี้ เขาเป็นคนที่มีจิตใจมั่นคง ถ้ารักใครก็รักจริง แต่ถ้าไม่รักก็คือไม่เข้ามาเลย แล้วก็จะไม่ทำอะไรเพื่อ สร้างฝัน อืม ให้กับใคร ถ้าเขาไม่ได้มั่นใจ เนี่ยเขาจะค่อยๆมีความภูมิฐานขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะว่าเป็นคนที่ขยันมากๆ จาก Knight of Pentacle เป็น King of Pentacle ทุกรายละเอียดเขาจะดูเขาจะดูคุณจนเขามั่นใจอ่ะ แล้วเขาก็จะค่อยๆสานสัมพันธ์กับคุณ การสานสัมพันธ์ของเขาก็คือเข้ามาพูดคุยทำความรู้จักเป็นคนรัก แล้วก็มีการดำเนินหน้าในความสัมพันธ์ มีแผนที่ชีวิต แผนที่ในความสัมพันธ์เป็นโรดแมพขึ้นมาอย่างชัดเจน ไม่ใช่คบไปวันๆคบไปแบบ ไม่ได้คิดอะไรไม่น่าจะใช่ เพราะคนคนนี้เขาเป็นคนที่จิตใจดี เขาจะให้ความชัดเจนกับคุณด้วยนะคะ